ธูปไม่ได้มา
ธูปตรงนี้ไม่มีครับ
อืม ไม่ได้จุดธูปอ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังอาจามิปานาติปาตาเวลามณีสิกังสัมมาทิยามิอาทินนาทานาเวลามณีสิกังสัมมาทิยามิกาเมตุมิญจาจาละเวลามณีสิกังสัมมาทิยามิมุสังวะทังเวลามณีสิกังสัมมาทิยามิสุราเมรยมัจจปมาตังกนาเวลามณีสัมมาทิยามิ สาธุสาเกกาเมตรูเปกิลิสิตาราชเตจันตริเทวิมาเน เทเประเตจะกาเมตรุวันนาคหเนเกหวัตุมหิเกเตภุมมาจยันตุเทวาจลทาลวิตเมยักกันตปนากาติตันตาทันติเกยังมุนิวรตนังสาตโวเมสุนันตุ ถาบุญสาวนการโรอายมทันตาธัมมตุวนกโรอายมทันตาสังฆสาวนการโรอายมทันตา ลมพัดมาเลยครับเต็งเลยมาเลยเย็นเลย เทพมาแล้วครับ สาธุขออัญเชิญเทพเทวันทุกชั้นฟ้าตั้งแต่อรูปพรหมสู่จาตุมหาราชิกาตลอดจนเทพเทวาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระธาตุผาเงา และเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งบัดนี้ข้าพเจ้า จะนำเทียนมาจุดเป็นพุทธบูชาแก่พระธาตุผาเงาโดยมีคุณอรุณีบุญสุภาพรเกิดวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หนึ่งหกติดต่อไป อืมแล้วก็ใครคุณดุจเดือนแก้วประเสริฐเกิดวันจันทร์ที่สองกันยาสามเก้า คุณสกาวเดือนผลสมหวังเกิดสิบห้ามิถุนายนหนึ่งสี่คุณพงพรศรีแท ศรีเกิดวันพฤหัสที่สิบหนึ่งพฤษภาคมหนึ่งศูนย์ คุณดุจพรทองคำเกิดวันที่สิบห้าพฤษภาคมหนึ่งสี่ข้าพและข้าพเจ้านาวโทจิรสิทธิ์แสงวิไลขออัญเชิญเทพเทวันที่ปกปักรักษาดวงจิตดวงญาณของบุคคลที่พระข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วได้มาอนุโมทนาสาธุการ ลงมาร่วมกันสวดมนต์พุทธบูชาเป็นการบูชามาณบัดนี้เถิด พุทธังชีวิตังรานิปนังกาลนังกัจจามิอิติปิโสลังสัมมาสัมพุทโธวิญญาณตาลนันติสัมปันโนตุกโตโลกัมโตอนุตตโรปุริสัตตัมมาตาลเดนตาเทมนุดังพุทโธปะกวาเตธัมมังชีวิตังยาวันนิพพานังกาลนังกัจจามิสวากาโตปะกวาตาตโมตันติดิโตอาการิโกเอหิปติโกโอปันนโกปัจจตังวิริดบุญยุหิติสังฆังชีวิตังยาวันนิพพานังกาลนังกัจจามิตุปฏิปันโนปะกวาโตตังโมตังโกจุปฏิปันโนปะกวาโตปะตังโกยายาปฏิปันโนปะกวะโตสังบันตังโกสามิจิปฏิปันโนปะกวะโตสังบันตังโกยติตังยตาลิปุริสยุคานิจัปุจุปลายสัมปะกวะโตตังบันตังโกอาหุนโยปาหุนโยทักขิเนโยอัญจริกาลนิโยนุลัมปนังโลกสาติ พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญญาวันโตสังฆบูชามหาโภควโหติโลกเสถังอภิปูชยามิ อิติปิโสปะกวาสาธุมือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นระหว่างคิ้วประนบนมัสการข้าพเจ้าขอนมัสการคุณบิดาหนึ่งคุณบานาสิบสองคุณแม่โพศพสามเก้าคุณพระเจ้าห้าสิบหกคุณพระเจ้าสามแปดพระสังเจ้าสิบสี่คุณแม่ธรณียี่สิบหนึ่งพระคงคาสิบสองคุณเพิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณอักขระสิบหนึ่งคุณอักคุณอักษรสี่หนึ่งคุณอักขระสิบสามคุณอุปชาสิบคุณอุปชาคุณกรรมวาจารย์คุณนุศาสตร์คุณอัศวาสคุณนิสวาสคุณปัสสวาสคุณดวงแก้วทั้งสามประการคุณศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นคุณกุศลกรรมเก้าคุณพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งร้อยแปดองค์พร้อมผู้ทรงฤทธาบารมีคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงปาลีพระมาตุลีงานที่เบกรบนับถือแห่งฝูงชนคุณพระทศพลญาณคุณพระเจ้าทั้งสามสิบทัศแห่งทุกบารมีคุณพระธรรมทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คุณพระรัตนตรัยคุณพระธาตุพระสมุทรเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์คุณพระธรรมวิหารทั้งสี่คุณโมคคลาสารีบุตรคุณอรุณทพระกุมพระเถระพระอนุนพระกวัมปติคุณตีนิสิงเหคุณเลขคุณยันคุณพันคาถาคุณว่านคุณยาคุณตะกรุดพิสมรพระประเจตและมงคลคุณพระมหาศาสตราอันเรืองเดชวิเศษสูตรคุณพระอาทิตย์หกพระจันทร์สิบห้าพระอังคารแปดพระพุธสิบเจ็ดคุณพระเสาร์สิบพระฤหัสสิบเก้าพระราหูสิบสองพระศุกร์ยี่สิบหนึ่งพระเกศเก้าคุณพุทธเจ้าทั้งหลายที่เคยอุบัติขึ้นมาในโลกขอให้การกระทำพิธีในครั้งนี้จงประสิทธิข้าพเจ้าขออัญเชิญพุทธคุณนังพระธรรมคุณนังพระสังฆคุณด้วยเดชะข้าพเจ้าจะทำการจุดเทียนสืบดวงชะตาให้กับผู้มีลายนามชื่อต่อได้เสนอขึ้นไปนี้ณสถานที่แห่งนี้ขอให้ประสิทธิเมทุกประการเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติจามินาสังติโมปัมมาจมาเทวะสัพเพยากาปาลายันติปัมมาจมาเทวะภิลาปะปวันตุเมมหาปุญโญมหาลาภปวันเมมิเตปาวุติมาโนนะโมพุทธายะวิรัตโยวิลาโคนยังวิลาหิงสาวิลาตาสีวิลาตาสาวิลาอิติโยพุทธสามณีมานาพุทธสัสสัมพุทธมิติมิเพ่งเพ่งปาปาหาหาลือลือนะโมพุทธายะปะพุทธไตรรัตนายานมณีโนปลันติสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชา
สังฆบูชา
อาคีตานังวะลังคันตังสิวลีจมาเตลังอาหังวันตามิตุระโตอาหังวันตามิทาตุโยอาหังวันตามิสัมปโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิสัมปติสามินาสังสีโมปัมมาจมหาเทวาสัพเพยัคขาปลายันติปัมมาจมหาเทวาอาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญ
มหาลา
โอภวันตุเมมิเตปาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาตโยวิลาโกนายังวิลาหิงสาวิลาตาสีวิลาตาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานิมานาพุทธสัตวาโอมธรรมติ เพ่งเพ่งตาปาหาลือลือนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะตาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานัง
วรังคัน
เตียงสีมณี
จมหาเทรังอาหัง
วันตามิตุระโตอาหังวันตามิตาตุโยอาหังวันตามิสัมมโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิตัมปติสามินาสังสีโมปัมมาจมหาเทวา
สัพเพย
หาปาลายันติธัมมาจมหาเทวาอาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตปาหุหติพุทธมาอาหุนะโมพุทธายะวิลาตโยวิลาโกนายัง
วิรา
หิงสาวิลาตาสีวิลาตาสาวิลาอิทิโยพุทธสามานิมานาพุทธสาสวะโอมตมติสามิเป่งเป่งปาปาหาหาลือลือนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัต
สีสา
หัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวะลังกันตังสิวลีจมหาเถรังอาหังวันตามิตุระโต
อาหัง
วันตามิตาตุโยอาหังวันตามิสัมปโตพุทธธัมมสังฆปูเชมิสัมปติสามินาสังสีโมธัมมจมหาเทวาสัมปิยกขังบาลา
ยันติ
ธัมมจมหาเทวาอาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตปาหุหติพุทธมาอาหุนะโมพุทธายะวิลาตโยวิลาโก วิลาหิงสาวิลาตาสีวิลาตาสาวิลาอิติโยพุทธสามานิมานาพุทธสัตวะโอมสมติสามิเพ่งเพ่งปาปาหาลือลือนะโมพุทธายะปะพุทธไตรรัตนญาณมานีนปรสีสังหัสสะสุธัมมาพุทโธ
ธัมโม
สังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีตานังวารังกันตังสิวลีธรรมเถรังอาหังวันตามิตุระโตอาหังวันตามิตาตุโยอาหังวันตามิสัมโตพุทธธัมมสังฆปูเชมิตัมปฏิสามินาสังสีโมนาจมหาเทวาสัพเพยักขาปาลายันติปัมมาจมหาเทวาอาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเทวะยาติพุทธมาอาวุณโมพุทธายาวิราตโยวิราโกนายังวิราหิงสาวิราตาสีวิราตาสาวิราอิติโยพุทธมานิมานาพุทธสัตวะโอมธรรมติสามิเพ่งเพ่งปาปาหาหาลือลือนะโมพุทธายะปะพุทธ
ไตรรัตนญาณ
มณีนปรสีสังหาสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะตาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีตานังวารังกันตังติวลีธรรมเถรังอาหังวันทามิตุโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัมโตพุทธธัมมสังฆปูเจมิตัมปฏิสามินาสังติโมธัมมาจมหาเทวาสัพเพยักขาปาลายันติธัมมาจมหาเทวาอาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิภาวะติพุทธมาอาวุนะโมพุทธายาวิราตโยวิราโกนายังวิราหิงสาวิราสีวิราตาสาวิราอิทิโยพุทธสามานิมานาพุทธสัตวะโอมธรรมติสามิเบง
เพ่ง
งาปาหาหาลือลือนะโมพุทธายาปะพุทธไตรรัตนญาณมณีนปรันติสังหัสสะสุธัมมา
พุทโธ
ธัมโมสังโฆยะตาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีตานังวารัง
คัน
ทังสีวลีธรรมเถรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัมปโต
พุทธ
นะธัมมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนปรันติ
สา
ธัมมา
สัพปติชามิ
เออก็มา
สัพปติชามินาสังสีโมพรหมจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรหมจะ
หาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาวะติพุทธมาอาวุ
นะโม
พุทธายาวิราตโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราตาสีวิราตาสาวิราอิติโยพุทธสามานิมานาพุทธสัตวะโอมธรรมติสามิเพ่งเพ่งบาบาหาหาลือลือ นะโมพุทธายะปะพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตติสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธ
บูชา
ธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันตังสิวลีตมหาเถรังอาหังวันตามิตุระโตอาหังวันตามิตาโยอาหังวันตามิสัมโตพุทธธัมมสังฆปูเชมิอ๋อ จิมบลีจมหาเตโลตุวันนะมามาโปตันนามามาวัตุวาตามามาบาลาบาลังมามาโปคามามาหาลาโปมาตาเปตนาภวันตุเมธัมมติจิมบลีจมหาเตโลตุวันนะมามาโปตันนามามาวัตุวาตามามาบาลาบาลังมามาโปคามามาหาลาโปมาตาเปตนามาภวันตุเม นาจารีติจิมบลีเตอันตุวันนะมามาโปตันนามามาวัตุวาตามามาบาลาบาลังมามาโปคามามาหาลาโปมาตาเปต นาวันตุเม พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณังกันตังปาติกังสารพัดกันกันพุทธังอรหังสัจจัง จังงังพระเวสัมปติสามิเมสัมมุเขสัพพาละหาสีเตสัมมุขาอิอรหังอรหังสุขกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสะนะโสนะโมพุทธายะปัจจมาเลชิโนนาโถจโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง พุทธังอารัตนานังธัมมังอารัตนังสังฆังอารัตนังพุทธังปสิทธิธัมมังปิสิสังฆังปสิทธิ นะโมพุทธายะพระพุทธพระไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวะลังคันทังสีวลีธรรมหาเถลังอาหังวันทามิสุรโตอาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัมปโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ อิติปรมิติงสาอิติสัมปันยุมาคาตาอิติโพธิมนุษย์ปโตอิติปิโสจเตนะโมอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอีเมนาพุทธตังโสวิตังพุทธปิติ อิติปรมิติงสาอิติสัมปันยุมาคาตาอินุปโตอิติปิโสจเตนะโมอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอีเมนาพุทธตังโสวิตังพุทธปิติ ปรากฏว่าเทียนอันดับแรกนะครับของคุณ
ดุจเดือน
เนี่ยดุจเดือนนะครับดุจเดือนเดี๋ยวดูรายชื่อก่อน
มีสกาวเดือนเลย
อืม นะครับปรากฏว่าเทียนของคุณ
ดุจเดือน
ดุจเดือนนะครับอันแรกนะครับไหม้ลงไปนะคนที่สองสกาวเดือนปรากฏว่าคนที่สามพง พงพรนี่เร็วมากเลยครับจุดเร็วกับเพื่อนเลยนะครับจนไม่ต้องไปรับส่วนคุณ อะไรพาอะไรนะคุณอารุณีอารณีคราวนี้เป็นแจสีเหลืองสูงมากเลยสูงมากเลยนะครับแล้วก็มาของคุณ อะไรนะอรุณี คุณ ไม่มีชำนิเนาะ คุณอะไรนะ อ่าอันนั้นอันที่สองอันกลางนะของอาจารย์ยักษ์อันสุดท้ายนั่นของคุณดวงพรดวงพรทองคำสีเหลืองสามอันนั้น
อาจารย์ไม่ถือเนี่ย
ยังติดลุกได้ดีเมื่อกี้นี้ ตอนที่เริ่มตักเคเนาะเทวดาก็ลงมาพรมพัดแรกมากเลยแล้วก็ตอนนี้ลมหยุดนิ่งกิ๊กเลยนะครับตอนที่เราสักเคเชิญนะครับท่านก็ขึ้นมานู้เดี๋ยวก็ต้องดูปรากฏว่าของคุณพงพรเร็วกว่าเพื่อนหมดไปแล้วครับแล้วก็ตามด้วยของคุณเอ่อไม่ใช่คุณพงพรเนาะคุณ ดูดเดือนมาอันดับสองนะครับคุณสกาวเดือนนี่อยู่อันดับสาม อรุณีตอนนี้จุดช้ากับเพื่อนเลยนะของอาจารย์ยักษ์อยู่อันกลางเรียงตามอันดับเลยนะเรียงตามมุโสนะครับตอนนี้เราก็ได้มาจุดเทียนบูชาองค์พระธาตุผาเงาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่ดีเนาะคนเขาก็มาฟังนะเดี๋ยวผมจะอธิษฐานให้อีกทีนึงเนาะ
สัพพะโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพปัจจัยข้าพเจ้า ขอให้เกิดจากนี้ขอให้เป็นสิ่งที่สุขภาพ
สาธุ ข้าแต่เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวอันอัน กล่าวนามอัญเชิญมา ตั้งแต่องค์พระธาตุผาเงา เทพเทวาที่รักษาสถานที่แห่งนี้ และทุกดวงจิตดวงญาณเสด็จปู่ทุกๆองค์บัดนี้ ข้าพเจ้านาวาโทจิรสิทธิ์แสงวิไลเกิดวันอาทิตย์ที่
ของอาจารย์จำซัด
สิบสามธันวาคมศูนย์สอง คุณ
อายุห้า
อรุณีบุญสุภาพรวันอาทิตย์ที่สิบสามพฤษภาคมหนึ่งหก คุณดุจเดือนแก้วประเสริฐวันจันทร์ที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าคุณสกาวเดือนผลสมหวังเกิดวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสี่ คุณพงพรศรีแพร ศรีเกิดวันพฤหัสที่สิบหนึ่งพฤษภาคมหนึ่งศูนย์ คุณดุจ คุณดวงพรทองคำเกิดวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ บัดนี้พวกเขาเจ้าทั้งหลายได้จุดเทียน สืบดวงชะตาเสริมบารมีสะเดาะเคราะห์ต่อองค์พระธาตุผาเงา ขอบารมีขององค์พระธาตุเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลรักษาดวงชะตาของบุคคลที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาพร้อมตัวพวกข้าพเจ้า ให้จากนี้ไปได้ประสบ กับความสุขความเจริญเนาะเดี๋ยวบูชาคำนี้ก่อนเนาะ อะระหังมันตะนะคะรัสสะเฉทะกลังเกนะสัพพโสกริทายะ นะโมละมะนิยายะฉายาปิติปสานะธาตุโย ปฏิ ทิตาพุทธัสสะเกสะธาตุโย วันทามิสัพพโสตัญจะมะมะสิลสาปูเชมิโสไทจะราพังปะวันตุมีเห็นนะลมพัดมาให้เย็นเลยเนาะ สาธุขอตรงเทพเทวาครับเนาะ สาธุขอให้กุศลผลบุญที่พวกเราทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรกันมาตลอดเวลามหันนี้ขอบุญกุศลนี้จงประสบแต่เทพเทวาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกดวงจิตดวงวิญญาณที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญมาตลอดจนพระธาตุผาเงาดวงจิตดวงวิญญาณใดที่ทุกข์ทรมานอยู่ณที่แห่งนี้ขอให้ท่านอนุโมทนากุศลผลบุญนี้ให้ท่านพ้นจากทุกข์พ้นโศกโรคภัยให้ท่านได้สู่ภพภูมิที่สูงขึ้นเทพเทวาใดมีบุญมีกุศลอยู่แล้วขอให้ท่านมีตบะเดโชชัยมีบารมีมีภพภูมิสูงยิ่งขึ้นไปทุกท่านและขอบารมีแห่งเทพเทวาแห่งเจ้าพ่อ เจ้าพ่อเจ้าป่าเจ้าเขาพระธาตุผาเงาทุกดวงจิตดวงญาณเชิญมาให้ประสิทธิอวยพรใจให้กับสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตั้งเจตนามาบูชาองค์พระธาตุณที่แห่งนี้ดัดนี้การจุดเทียนของข้าพเจ้าได้บรรลุสำเร็จแล้วขออัญเชิญเทพเทวาทุกท่านได้อนุโมทนาและรับผลแห่งบุญกุศลที่พวกข้าพเจ้าบำเพ็ญมาทุกประการและขอส่งเทพเทวาทุกๆพระองค์กลับสู่วิมานของท่านขอให้เทพเทวามีความสุขและขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าตั้งจิตอธิษฐานขอกันในครั้งนี้จงประสิทธิเมนับแต่บัดนี้เถิด ลาพระธาตุกันนะทางบ้านอนุโมทนาสาธุเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุสำเร็จแล้ว จะพอใจเราไปกัน
เนี่ยที่ที่ม้วนมาพอดีเลยนะของอาจารย์ยักษ์นะ
ลมพัดมาเย็น นะ
ที่ม้วนมาจะพอดีทุกที่นะไม่นานอะเร็วอะ
ได้พอดีทุกที่ เพราะเรามาลงอาคมมาเถอะ จะมาสู้อาจารย์ยักษ์ได้
สุดท้ายของเธอไม่ใช่เหรอ เนี่ยคนสุดท้ายของเธอไม่จำได้
ฉันอยู่กลาง
อาจารย์หยุดหยุดไลฟ์ก่อนนะครับ หนึ่งไลฟ์
เดี๋ยวบอกกล่าวกัน อ่ะโอเคสำเร็จแล้วนะก็อนุโมทนากับทุกท่านเดี๋ยวช่วงค่ำติดต่อกับทางวัดแล้วประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับจะไปจุดที่พระธาตุจอมกิติอีกครั้งหนึ่ง อ่านะก็ขอทุกท่านที่เป็นเจ้าของเทียนเนาะ แม้จะไม่ใช่ก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าองค์พระธาตุผาเงานะครับเพราะเป็นสิริมงคลเพราะว่าผมก็เป็นสะพานบุญมาให้นะครับขอทุกท่านโชคดีเดี๋ยวเจอกันครับ